7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม THE FOREST เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปหา Climbing Axe ครับหรือขวานที่ใช้ในการปีนเขานั่นเองนะครับผม นะฮะอันนี้เลยนะฮะ เป็นชิ้นส่วนจำเป็นครับในการที่จะลงไปยังหลุมลึกนะฮะเพื่อไปเปิดประตูลงนก หนีหมดเลยนะฮะก็ จะเป็นมากครับซึ่งก็ที่ตั้งนะครับผม ก็อยู่ นี่ครับหลุมนี้นะฮะก็คือจะอยู่อาณาบริเวณแถวหลุมลึกครับใช่เลยฮะ อยู่ตรงหลุมยักษ์นั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะ นี่ครับ อยู่ตรงหลุมนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตามแผนที่ครับ โอเคนี่ครับแผนที่นะฮะ เห็นไหมครับสีแดงเนี่ยครับ จะอยู่บริเวณนี้เลยครับผม ส่วนถ้าใครนะครับที่ยังไม่แผนที่นะฮะก็ไปหาได้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับคลิปที่ใช้หาแผนที่ก็หาง่ายครับไม่ยากนะฮะ โอเคแล้วก็ นี่ครับมันจะอยู่แถวกับ เนินครับเป็นเนินกั้นระหว่างแม่น้ำกับทะเลนะครับ ก็นะฮะตรงนู้นครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะฮะส่วนฝั่งโน้นครับเป็นหัวเครื่องบินนะครับผมก็นะครับอยู่บนเนินกั้นระหว่างแม่น้ำกับทะเลนะฮะ ก็เต็มเลยนะครับ นี่มันทราบเฮ้ยมาฮ่า ทีเนี่ยสิงปืนโต ไม่ยังเขาให้ไม่โดนฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนูอยู่ไหน หมอซี่ ปั๊บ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 โอ้ยหนีเหรอโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลงกันเลยครับผม มาลงกันดีกว่าครับผม ซึ่งก็ ไม่ยากครับไปติดอะไรโอเคฮะไปกันเลย เลยนะฮะลงไปแล้วตอนนี้ เปิดไฟสักหน่อยสิ มืดตึ๊บเลยครับผม ลงมาถึงแล้วนะครับ ก็ นะฮะไฟฉายดีกว่าครับ โอเคครับสว่าง นะครับพอลงมานะครับก็ตรงไปเลยครับ นี่นะฮะก็จะเจอทางลงต่อครับมาลงต่อกันเลยฮะไป ลงไปเลย ให้มันมืดเหลือเกิน ไม่มันติดถั่วไปกันบ้างหรือไง นี่นะครับมาแล้วก็เช่นเดิมครับก็จะมีทางลงประมาณ3ชั้นครับ เนี่ยฮะลงมาแล้วนะครับผม ปลอดภัยหายห่วงฮะ โอเคครับแล้วก็จะมาถึงกับ แอ่งน้ำตรงนี้ครับซึ่งก็สามารถครับต้องใช้ ที่ดำน้ำครับซึ่งถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับเป็นลิงก์หาที่ดำน้ำฮะก็หาไม่ยากครับ นะแต่เอาให้ง่ายนะ ไม่ต้องจำเป็นที่จะใช้เลยครับเพราะว่ามันตื้นๆอ่ะผมใช้ดีกว่านะ ตื้นๆมากเลยนะฮะก็นะครับ แค่นี้เองฮะลงไปฮะตรงนี้นะ แล้วก็ว่ายขึ้นมานะครับ ขึ้นมาฮะโอเคครับแค่นี้เองฮะ แค่นิดเดียวครับ แต่ไงซะที่ดำน้ำเนี่ยก็ต้องใช้ในการลงถ้ำอยู่ดีนะ ลงหลุมลึกนั่นแหละครับ จะเป็นอยู่ดีผมว่าก็ไปหามาดีกว่านะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปนี้นะครับลิงก์หาโอเค เมื่อลงมาแล้วนะครับก็เนี่ยฮะ ตรงไปครับจะเจอซอกแคบๆตรงนี้ฮะ แล้วก็เอาตัวของเรานะฮะเบียดเสียดออกไปมันแคบนิดหน่อยแต่มันก็สบายได้ไปกันได้ นะครับ โอเคติด โอเคครับย่อหน่อยฮะแต่ย่อนะครับ เห็นไหมครับข้างล่าง หลุมลึกฮะมานะครับ ทางแคบครับทางซ้ายมือนะฮะตรงมาเลยครับ เราก็จะเจอกับแคมป์ฮะเป็นไม่รู้ว่าเป็นแคมป์ของ เอ้ยโทษผิด ต้องKATANAสินะฮะเป็นแคมป์เก่าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะมีที่ฟาร์มไม้ครับผมก็จะมีของฟาร์มมากมายครับ เห็นไหมครับ แปะเยอะเลยนะฮะของฟาร์มครับผมก็เก็บกันไปครับ นะกินน้ำหน่อยฮะสดชื่นสู้ซ่านะฮะ สดชื่นสดชื่นสดชื่นสู้ซ่าปาตาก้าปาตากี้ไม่ใช่ละโอเคครับแล้วก็ครับ ข้างในครับก็จะมีเช่นเดิมครับก็แคบๆก็แค่เอาตัวเราเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปนะฮะ ไปเลยฮะ ทั้งเบียดทั้งเสียดทั้งยัดเยียดเข้าไป แหลกด้วยฮึบ เข้ามาแล้วครับ นี่นะฮะ ก็จะทางขึ้นครับปีนขึ้นตามปกติฮะ ไม่มีอะไรเลยฮะง่ายๆ ก็คือแถวนี้ครับก็จะมีคนป่าฮะอยู่ประมาณสัก 2-3 คน แต่พอดีผมเนี่ยได้ฆ่าหมดแล้วนะครับผมเคยมาแล้วนั่นเอง มันจริงไม่เจอใครเลยนะฮะซึ่งก็ปลอดภัยนะเพราะว่าทางที่มาเนี่ย ไม่มีบอสเลยครับมีแค่คนป่าบางคนเท่านั้นนะฮะ ก็ปลอดภัยดีครับแล้วก็มีไอ้เบือกนี่โดนห้อยอยู่นะฮะขอฟันหน่อยฟันไม่ได้ด้วย โอเคชนได้ครับแต่ฟันไม่ได้ นะฮะก็ ไม่ต้องลงไปนะฮะทางซ้ายมือครับผมก็จะมีทางวิ่งอยู่ฮะ โอเคครับทางเดินไปฮะก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า มันอันตรายครับต้องระวังหน่อยนะเดินเนี่ยก็เวลาบางที่ก็ต้องหมอบครับผม ต้องเดินย่อหน่อย <laughs> คลานนั่นแหละ นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ไม่เชือกด้วยเว้ย โอเคฮะ แล้วก็บางที่ฮะแม่งชอบหลอกนาฬิกาแล้วก็ โหแม่งยังหลอนนะ โอเคครับน่ากลัวมากนะฮะก็ระวังตกครับ ให้กระโดดข้ามแบบนี้ โอเคนะครับแล้วก็ ตรงไปเลยครับ เนี่ยฮะจะเจอซอกแคบหน่อยก็ ตรงไป นะฮะตรงไปอีก จนมาเจอทางกว้างครับเนี่ยฮะพื้นที่กว้างๆเนี่ยให้เรามาทางซ้ายมือครับ เห็นทางขึ้นไหมครับ เนี่ยฮะ ไม่ต้องขึ้นนะครับไม่มีอะไรทางซ้ายมือครับเห็นไหมครับแสงสว่าง เนี่ยครับ เราเจอแล้วนะฮะ Climbing Axe ครับหรือขวานปีนภูเขานั่นเองนะฮะ แล้วก็ไอ้เครื่องนี้ฉายไฟได้ด้วยนะฮะ แม่งดีมากอ่ะอยากเอากลับไปหมู่บ้านมากๆเลย แต่เอากลับไม่ได้ครับ โคตรเสียดายอ่ะถ้ากลับได้เนี่ยดีมากๆเลยนะเพราะดูแสงเลยแม่งสว่างมากๆครับ มาหยิบเลย นะฮะซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะครับผมเนี่ยฮะได้มาแล้ว ซึ่งคือเมื่อเจอแล้วครับทางกลับเนี่ยคุณจะกลับออกทางเดิมก็ได้นะฮะซึ่งก็ง่ายๆครับหรือไม่ก็เนี่ยฮะ กลับออกทางนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าผมคิดว่านะผู้สร้างเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราฝึกในการปีนเขามากกว่านะสำหรับเมื่อได้แล้วเนี่ย แล้วก็ทางนี้ครับใกล้กว่าครับขอย้ำครับว่ามันใกล้กว่าและ ก็ง่ายครับเพราะว่าทางไปเนี่ย ไม่เจอบอสเลยฮะจะเจอแค่คนป่าไม่กี่คนเองครับมาไปกันเลย ขึ้นไปเลยครับฮึบตามเชือกครับเชือกขึ้นเราขึ้นเชือกซ้ายเราซ้ายครับผม โอเคซ้ายไปกด E ครั้งครับเพื่อปล่อยตัวเองลงโอเคครับ นะฮะ แล้วก็ตรงไปครับไปเรื่อยๆครับผมตามทางนะฮะก็ไม่ยากครับผม ง่ายๆครับทางนี้ เห็นไหมครับพื้นที่โลกนึงก็มีคนป่าอยู่นะแต่ว่าข้ามหมดแล้ว หายห่วงครับหายห่วง ตามทางครับไปเลยฮะ ปึ๊บโดดข้ามเอาจมน้ำไปแล้ว นะฮะก็เห็นไหมครับ เฮ้ยสเต็ปเทพ นะฮะสเต็ปมาปัญญาเกิดไม่ใช่แล้วนะฮะ นี่ครับแล้วก็ ตอนแรกนะครับจะมีรังเห็นไหมตอนแรกจะมีรังข้างบนนะผมเอาธนูยิงไปแล้วลงมาแตกเลยไม่มีอะไรครับไม่ต้องตกใจนะถ้ามีเจอรังผมยิงให้แล้วไม่มีอะไร โอเคครับมา เชือกขึ้นแล้วขึ้นครับผม โอเคเชือกไปขวาใช่ไหมเราไปขวาครับ โอเคแล้วขึ้นไป โอเคทางขวาครับเห็นไหมครับก็กด E ครับตัดตัวเองลงมานะฮะแล้วก็จะมาเจอ หัวใจ อะไรเนี่ยตับหรือปอดปอดเปล่าวะ แม่งมีปอดด้วยนะฮะข้อนี้ครับทางขึ้นครับเป็นทางออกครับผม ง่ายๆครับไม่ยากนะฮะไปเลยฮะ
ไปละครับผมไปยาวๆกันเลย ขึ้นไปครับไปแล้วครับผม
นี่ครับเจอทางออกแล้วครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มาเจอ Climbing Axe หรือขวานที่ใช้การปีนเขานะครับผม นะฮะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมกะว่าเราจะลงไปในถ้ำลึกเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราได้อุปกรณ์ครบแล้วนะ ซึ่งผมขอบอกไว้นะครับว่า ในการที่เราจะลงไปในรังหลุมลึกเนี่ยเราก็มีของประมาณ 3-4 อย่างครับ ซึ่งอย่างแรกครับคือนี่ฮะ Climbing Axe ครับหรือขวานในการปีนเขานะฮะซึ่งต้องใช้ในการ ข้างล่างลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ต่อไปฮะ นี่ฮะที่ดำน้ำลึกนะครับซึ่งก็จะเป็นมากฮะที่ต้องลงดำลึกลงไป แล้วก็ต่อไปครับ KEYCARD ครับนี่ฮะ KEYCARD ซึ่งจำเป็นอย่างมากครับ ที่จะใช้ในการเปิดประตูของถ้ำนะฮะของประตูกลไกข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็อันนี้KATANAครับก็ ถามผมว่าจะเป็นไหมก็พอได้นะครับเพราะว่าต้องใช้ในการ สู้กับตัวข้างล่างด้วยนะครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ ขอเข้าไปหลบฝนหน่อยสิ อะไร ในเต็นท์มีฝนตกได้ด้วยให้ตายเถอะ จะเป็นหวัดตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ตอนนี้หลบได้ไหม ขอหลบหน่อยนะครับ เต็นท์รั่วหรือไงเนี่ย ฝนหยดใส่เต็มเลย